HD ดีดูดีกว่า
แล้วแต่นะ
ดูแล้วเมื่อคืน
แล้วแต่
ไอ้รู้เห็นมันไม่
ดูนี้ดีกว่าสเปอร์เอเวอร์ตันมันอีกเหี้ย
ภาพเหมือนกันนะภาพไม่ใช่เหมือนกันนะ
ถ้ามันชัดกว่า
อะไรแล้วแต่
แล้วแต่อะไร
HD ไม่กระตุกเท่านะเว้ย
อุ้ย
ดูเด็ก HD ดูดีกว่าฮะว่า
เร็วแท้จังหนึ่ง
ทำไมเรา
อยากดูสเปอร์
กูเด็กนี่เว้ย
เกมเริ่มจะหยุดบ่อยในช่วงท้ายครึ่งแรก
อ้นกลับบ้านไงอ้น
แล้วแต่นะ
กลับบ้านไง
เรื่องของอาการบาดเจ็บ
กลับบ้านยังไง
ด้วย
โอ้เยอะแยะ
นะ
แล้วแต่นะ เมาเหมือนกันนะ
วาเซ่
ให้เมาอะ
ไปไหนถือใจรถไอ้สัตว์
เดี๋ยวไม่น่อย
เจอรีสให้
ก็บวกก่อนเบื่อ
แล้วกลายเป็นได้โอกาสครับเดียเม่มาแต่ก็ถือว่าเบียดได้
ยิงนี่เบอร์แม่ง
ดีครับแดเนียลเกอร์ทำให้เดียเม่
ไปกินกินกิน
ลำบากครับ
หมาหรือคนเนี่ย
พ่อเรียกเดี๋ยว
อ้นเมาไหม
เดี๋ยวไปรับ
เมาไหมไม่เมานะ
เมารู้ดิเมาต้องรู้ดิ
นะ ไม่เมาใช่ไหม
แป๊บเดียวเดียวอีกประมาณ
เข้า